ฟังเทศน์ ตั้งแต่เกิดฮอดตาย ตั้งแต่เกิดฮอดสิ้นสุด ก็บ่มีความเข้าใจ เพราะว่า ภาษาบาลีนั่น บ่แม่นให้มาท่อง บ่แม่นให้มาเทศน์ บัดนี้ชาวบ้าน ที่ ไปดำรงคำสอน ตั้งวัดตั้งวากันทั่วบ้านทั่วเมืองนี่ ก่อนสิกินข้าวก็เทศน์ วันพระวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็พากันท่องกันเทศน์ ผู้นั่งฟังนบมือก็นบมือตะหมอบตอบขา ปวดขาปวดแข้ง ก็อดก็ทนทุกข์ทรมาน นั่งฟังคำที่บ่ได้เข้าใจ นี่ล่ะจั่งว่า ศาสนาพุทธนี่มันเป็นศาสนาที่ลึกลับซับซ้อน เพราะว่าผู้ดำรงคำสอนบ่ได้ ระลึกถึงความจริงบ่ได้ระลึกถึงเหตุและผลจริงๆ เพราะว่ามันห่างไกลมันบ่มีผู้สืบทอดเว้าสู่กันฟังต่อกันมา นี่ล่ะครับเหตุผลที่ผมบ่เข้าไปอีกเลยครับ ถ้าหม้องใดมีสำนักปฏิบัติธรรมหนึ่งผมจะบ่ไปใกล้ บัดนี้ถ้าหม้องใดยังมี เทศน์มีท่องมี นบมือแล้วก็เทศน์ตั้งหน้าตั้งตาเทศน์โดยที่บ่ได้เข้าใจคำที่เจ้าของเว้าเจ้าของเทศน์เจ้าของจ่มนั่น ผมสิบ่ไปใกล้เลยครับ แต่กี้ผมก็เคยไปนั่งนบมือ ไปนั่งกราบเพิ่นว่าให้กราบก็กราบเพิ่นว่าให้ จั่งใดก็ฟังครับแต่ว่าบ่ได้มีความเข้าใจ บัดนี้บัดความจริงนั่น พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นตรัสรู้ความจริงนั่น บ่ได้ให้มาเทศน์ครับบ่ได้ให้มาท่องบ่ได้ให้มาจ่มให้ชาวบ้านฟัง ให้มาสื่อสารเป็นภาษาของตนของตน เพื่อหยังเพื่อจะเข้าใจความจริง เพื่อจะเข้าใจ ธาตุสี่ขันธ์ห้า เพื่อจะเห็นตัวตนที่แท้จริงของตนของตน เพื่อจะเข้าใจธรรมได้นั่นล่ะ เพื่อจะเข้าใจธรรมะได้ คนไทยเฮามักฟังสั้นๆมักเว้าสั้นๆโดยที่เฮาสิพากันตัดความตัดคำออก คำว่าธรรมะนี่มันมาจาก ธรรมตา ธรรมตาน่ะมันหมายมันหมายถึง มีจริงดับ มีจริงดับ มันเป็นอนัตตา เกิดขึ้นเกิดขึ้นดับอนัตตานั้น นั่นล่ะ ความจริงนั้นธรรมตา คำว่าธรรมะก็ได้ มันมาจากหั้นมันเป็นอนัตตา